สวัสดีจ้า
สวัสดีครับรู้จักกันแล้ว
หนูเมียวมา
อ๋อหิวมากพี่อย่าลืมติดตามพวกเราสามคนด้วยนะ
เออ
ในช่องหิวมาก วันนี้
ไม่มา
มื้อนี้ก็จะมากิน หมึ
หมู
กนึ่งมะนาว
หนูนาว
หมึกนึ่งมะนาว
นี่น้ำจิ้มแซ่บ
แค่
แซ่บ
ๆราดก่อน
แค่ต่อ
ราด
กินดีกว่าหิว
เดี๋ยว
ราด
หนูอีกแล้ว
ราดเลย
หิว ของกัสก็เป็นอะไร
ไว
ข้าวผัดปลาหมึก
ป้าป้าป้าบุ
เออปลาหมึกข้าวผัด อืม
เครื่องเคียงกับบะหมี่อย่างน่านะเจ้ามี ผักชี
อาจี
ผักกาดแก้ว
อืม
อาจา
พริกหวาน
พี่จ๋า
แล้วก็ ปูอัด
เออ
<laughs> แล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าเห็นก็
โอ้
ไปไม่เอามา
ไข่เยี่ยวม้า
อะไรอีกครับ นี่ไง
ปลาหมึกตัดให้ลูกนี่กรรไกรอยู่นี่ เอากรรไกรตัดปลาหมึกให้ลูก
หนูอัดด้วย
ขวดนั้นไม่ได้แล้วโดนพริก
ปูอัดอยู่ในตู้เย็นอย่าพึ่ง
ยังโดนพริกนั้นนะ
มากินเลยเจ้า
อัดมาโดยด้วย
มึกกับบะไยล่ะบะไยน่ะจะกำลังดี
ไม่ได้แล้ว
หมายถึงว่า
ใจกล้ามันขโมยน้อง
นี่ กำลังเอาเข้าปากได้พอดี
กินแล้ว
ลองชิมดูก่อน
ใจกล้าหนูกินกับข้าวไปด้วยนะ เดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวหมึกมันหมดแล้วนะหนูกินกับข้าวไปด้วยนะ
น้ำจิ้มอร่อย
แค่เอาอีกไหม แค่เอาไหม เนี่ย
เจ้า
ไข่เยี่ยวม้าเหรอเจ้า
เอา อ่า
กินข้าวแลงกันหรือยังเจ้าหรือกำลังกิน
โอ้ มันแซ่บขนาดนี้
พริกอย่างงี้พริกอย่างงี้
เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้
ป้ากดพริกลงมาให้แม่
เดี๋ยวคืนนี้จริงๆนี่หนวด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 
เอาชนกันหน่อยชนกันหน่อยติ้ง
หนวดหนวด
ป้าเจ๊
อืมเผ็ด
ว้ายแม่เจ๊ เจ้าเจ้า
กระเทียมพริก แตกในปาก
อืม แบบ
หมึกนุ่มๆไม่เหนียว ปลาหมึกเราสดมาก
เจ้าจะ
เผ็ดมาก
จะมา
แซ่บ
จะ
จิ้ม
อุ้ยแม่
โอ้ยมากร้อนมาก
แม่จะหลับ หลับต่อ
อืม
แม่เป็นหมูไม่เป็ดแล้ว
เอาตัวนี้
แม่ดี
มีหมึกไข่นะหมึกไข่
บอกพี่เป็ดอีกแล้วแม่ อู้
พริก
ไข่
พริกแก้มพริก
แม่ปี เว้ย
พริกแก้มพริก
แม่ปี
แค่พริกเหรอ
แม่ปีตุกตาแม่ปี
พริกแก้มพริก
แค่นี้ปลาก็เผ็ดแล้วว่าอ่ะ อืม อร่อยมากใช่ไหม
มาม่า โอ้ย
อืม
แม่
คุณเพื่อน
ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ย
อย่าพี่เผ็ด
ใส่พริกไปเยอะมาก ประมาณ พริกขี้หนูประมาณ2 ขีด ไม่กล้าใช้มือจับ กลัว มันจะเผ็ด ร้อนที่มือ
ถ้าหมดปากครับ
แบบนี้
ของกัสก็เป็น ข้าวผัด ปลาหมึก
ไข่เยี่ยวม้า
มาม่ามาอีกแล้ว
ไข่เยี่ยวม้าเจ้า อร่อยอร่อย
อร่อย อ่ะ
น้ำจิ้มนี่ดีกว่า
กำลังจะกิน ไข่เยี่ยวม้าเจ้า เอาใหม่
โต๊ะ
อืม
บ้าแบบ
อร่อย
ปลาต้องกินกับข้าวนี่
ไปจัดดาว
ข้าวน้ำมันต้ม
ไปจัดดาวอีก
เพราะมันเผ็ดมากกินไม่ไหว
จัดดาวแม่
ป้าลองกินพริกนี้ดูดิ พริกหวาน
พริกหวาน
ไม่มีความเผ็ด
พริกหวาน
แกะ
ไม่เผ็ด
แกะ มาจีบปีละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่แม่ใจอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้าบวกพริก ลุย
ด้วย
อ้ายล่วง ล่วงไหม
ดอก
ของทำ
อ่ะข้าว แล้วก็ต้องเติมพลัง
ปากกว้างแล้วก็ยังไม่พอใส่
ไม่อยาก ไม่อยากเลย
ส่วนเลย
แม่ แม่จะสั่งก็แล้ว แม่
โอ้ อืม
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 อืมแสงมาสวยเชียว แสงสีส้ม
โอ้ใจจะเจอเลยจ้า
อืม บังข้าวไว้ก่อน
หนึ่งบาจ้า
ปิดประตู ปิดประตูไหมปิดประตู
อุ้ย
น้ำ
ว้าว โมยหนูแม่ที่อยู่นอนนอน
ป้าปวดเนี่ยตัวมาให้ลูกดิ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน วันนี้เผ็ดกินปะล่ะ
มันแสบ
พริกเนี่ยอร่อย กินกับอันอย่างก็ล้ำ ล้ำขนาด
นั่นล่ะ
เอาปลาหมึกมา
ว้า
<laughs>
อร่อยไหม
จะพอแล้วเหรอ น่าจะ ได้แล้วเหรอ
ดูแม่นะ เอาแล้วนะคะ
ป๊าป๊า
อะไร
นี่ป๊าป๊า
อืม
ป๊าเป็นโบราณ
ของฟ้า กินไปแล้ว
หอมแก้มอ่ะ
คนละครึ่งครับครับ ฟ้ากินได้ไม่เยอะหรอกมันเผ็ดมาก ต้องปล่อยให้แม่จัดการ นี่หมึก แซ่บแซ่บ
แม่ยัดไส้กับหมูเด้งไปด้วยนะ
นึกว่าไข่
ในหมึกอ่ะ ไข่มีแต่มีน้อย
น้ำ
อะไรนะ
น้ำ
กินน้ำเหรอ
น้ำ
แม่ก็เลยเอา
น้ำหมด
น้ำหมดน้ำหมด
แม่ก็เลยเอา
ดูน้ำน้ำ
หมูเด้งอ่ะ
ดูน้ำ
แม่เอาหมูเด้งยัดไส้เข้าไป วุ้นเส้นเจ้าแต่เป็นยำวุ้นเส้นไปเห็นละ
ดำ ดำดำดำ
อร่อยเอาวุ้นเส้นเข้าไป เอาวุ้นเส้นเข้าไป
ใช่ไหม
เอาวุ้นเส้นเข้าไป
ข้าวผัด
ดำปะ ตาตา
ป้า เอาวุ้นเส้นลงไปขยำรวมกับน้ำมันอะ อร่อยอย่าบอกใครเลย เป็นยำวุ้นเส้น
ยอมแพ้
แปะแปะ
ยอมแพ้
แปะแปะ
เป็นยำวุ้นเส้นเลยค่ะทุกคน
แปะ
ยอม
ย
เห็นไม่เห็นหน้าคนกิน
คืนนี้ที่แตก
ไม่
หมึกจ้า
จะหมดแล้ว
นะครับ
อ่ะได้ละ
มาเอาได้หนึ่งชิ้น
นี่
วัดแล้ว กินไปแล้ว โอ้ครับหมดแล้วเหรอเดี๋ยวกินก่อนเปล่าเนาะ อันหนึ่งพอเนาะ เดี๋ยวป้าซื้อเบงเบงมาให้กินเบงเบงต่อ
ก็กินอันนี้ก่อนหน่อย
อ่าครับครับ ป้าก็แบ่งแต่ก็แบ่งกับป้าคนละครึ่ง
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ไปแล้ว
กินข้าวเยอะ
พอแล้วพอแล้ว นี่เราแบ่งคนละครึ่งเนาะ เออซื้อ
ๆไข่เยี่ยวม้า
ต่างประเทศ
โอ้ยไข่ ปอกบางจ้ะ ทุกคนคะข้างใต้นี้เป็นผักนะพี่ปิ้นข้างใต้เป็นผักนะคะ
เออ เริ่มต้น
โอ้โอ้โอ้กิ้งกิ้งกิ้ง
ที่รอไป
เอา ไข่เยี่ยวม้ากิ้ง
อุ้ยใจเรียกสาจิบ
หมดปากยัง
แล้ว
ข้าวมันผัด ต้องโดนข้าวผัดปลาหมึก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  เดี๋ยวเดี๋ยว ก็พอแล้วจบยัง โอ้เผ็ด เผ็ด
แม่
เผ็ด
ปลาหมึก
เผ็ดมากยอมแพ้
แม่ไปไหน
ป้ากินได้กี่ตัวเองสองตัว
เออ
ไข่ก็เด้งออกมา
ไปตรงนี้เหรอ
ไม่ตาย ไปกันนะ
เอออะไรดูออกมาจากปาก
เอาอะไร ไม่ของหนู
น้ำมูกมาแล้วจ้า
อ้าว
บ่งบอกได้ถึงความแซ่บ
เอ้ย
อะไรอ่ะปลาหมึก อร่อย
บะหมี่โยบะ ปลาหมึกโย
อืม
หนวดเอาป่ะป๊า
ปลาหมึก นั่นแหละ
เราหนวดว่าอะไร
อุ้ยโย อะไร อะไร
ปลากินหนวดหนวดหนวด
อ่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
แม่เจ็บงานมา แม่
หมึกนึ่งมะนาว
หมดนู่นนู่นนะ
แซ่บบ่
แม่บอก
ครับดูแม่กินพริกเลย
ด้วย แม่ แม่ไม่ได้รู้
ไม่เผ็ด
แม่
เพื่อฟ้ากิน
ป้ากินนะ จากเรากินเร็วๆตอนนี้เราจะเริ่มกินช้าลง เพราะว่าเรา
อิ่มมาก
แม่
ก็อิ่มแล้วเอง เราก็กินช้าลง
ไม่อยากป๊าป๊า
อิ่มมาก
มีตามฝาแม่
จากหิวมากก็กลายเป็นอิ่มมากใช่ไหม ก็ดูแม่
แม่ยายอีกแล้วเหรอ
ตอนแม่กินพริก ตอนแม่กินพริก
แม่
ไม่กินข้าว
แม่จ๋า
เผ็ดมาก
แสดงว่าอร่อย
แม่จ๋าไม่เจอ
เผ็ด
แม่
อร่อยเผ็ด
แม่ไม่เจ็บ แม่ อุ้ย ว้า
อ๋อ
แม่อยากดูเยี่ยม
กินไปแล้ว
เอา หมดแล้ว
หมดแก้ว
ก็อิ่มแล้วอ่ะ วุ้นเส้นก็เหลือเอาไว้ทำยำวุ้นเส้น
กันมา
ยำวุ้นเส้นตับ
มา สูง กันมาเร็ว อ้ำ
กินได้กี่ตัวเองเนี่ยแม่ก็กินได้กี่ตัวเอง
ลอย ลอยไหม
ไป ไปไป
ลอย ลอยแต่เผ็ด
ไป ไป
แม่กินได้กี่ตัวเองโอ้ย
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ป้าเผ็ดจนมือสั่นหรืออร่อยจนมือสั่น
แมวมา แมวมามา
ป้าหนวดปลาหมึกดีป่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอยาก
ยอม
ไปลอง
ลบ
อุ้ยอุ้ยนูไงแม่จ๋าได้แล้ว
อิ่มอ่ะ แม่อิ่มแล้วอ่ะ
ไปหาปลาหมึกอีกตัวนึง
นี่ไง
อุ้ยแม่อยากมาหมูจิโต้
เอาไปคลุกเอาไปคลุก
มาหมูจิโต้แบบ
เห็นไหมน้ำจิ้มอร่อย
แม่มีน้ำแดง
กระเทียม
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อุ้ย น้ำแดง
ถึงใจ เอา กระเทียมดองเอ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปล้างมือนะ
เข้าตานะ แสบตานะ
เผ็ดมากนะห้ามไปขยี้ตาเลย อิ่มแล้วอ่ะ
หนูเลี้ยวแล้ว
นั่งลงสิไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่หัวเนี่ย อิ่มหรือยัง
อ้าวหนูไม่เจ็บปะ
อิ่มแล้ว
ก็จะไม่อิ่ม
หนูไม่เจ็บปะ
ไปนี่
อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องหิวมากของเราด้วยนะ
เร็วมา ก
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใช่ไหมให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวเรา เนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ปลอดภัยรอดพ้นจากโควิดนะคะใครที่เป็นอยู่ก็ขอให้ รักษาตัวหายไวๆ
บ๊ายบาย
เนาะ
บาย
บ๊ายบายก่อนนั่งลงนั่งลงไม่เห็นหน้าบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนั่งลงก่อนดีไม่เห็นหน้า
ย่อย่อตัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจูบด้วย
บ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบาย